สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ KTAM Economic Outlook นะคะ สัปดาห์นี้มาเจอกันกับกระแตวรวรรณตินราเช่นเคยค่ะ เราเปิดมา หนึ่ง สัปดาห์ทำการแรกของปี สองพันยี่สิบสอง ผ่านพ้นไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ได้เห็นถึงการเคลื่อนไหวของตัวสินทรัพย์เยอะอยู่เหมือนกันค่ะ ความกังวลต่างๆที่เกิดขึ้นในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาจะส่งผลต่อภาพของการลงทุนอย่างไร รวมไปถึงในสัปดาห์นี้ด้วยค่ะ ว่าจะมีประเด็นอะไรให้ต้องติดตามกันบ้างนะคะ วันนี้มาพูดคุยไปพร้อมๆกันค่ะ กับทางดรป๊อปหรือดรสมชัยอมรธรรม ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนและลูกค้าสัมพันธ์จากทางบลจ.กรุงไทยค่ะ สวัสดีค่ะดรป๊อป
ครับ สวัสดีครับคุณกระแต
ตอนนี้คำกล่าวทักทายที่เราอาจจะต้องถามกันอยู่เสมอๆเขาเป็นยังไงบ้างคะ โอเคไหมสถานการณ์โควิดเป็นยังไงบ้างคะดรป๊อป
ยัง ยังโอเคกันอยู่ครับ ยังไม่ติดโควิดกันนะครับ ก็เพราะฉะนั้นในช่วงตั้งแต่จริงๆเปิดมาสักสัปดาห์หนึ่งแล้วนะครับ ปีใหม่ก็ สถานการณ์โควิดอย่างที่คุณกระแตถามนี้ถือว่าก็รุนแรงขึ้นนะครับในหลายๆประเทศ ถือว่าเป็นสัปดาห์แรกที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโควิดเอ่ยเรื่องของราคาน้ำมัน
จริงค่ะ
เรื่องของเงินเฟ้อ เรื่องของเฟดเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยๆไล่ไปทีละประเด็นนะครับ แต่ขอขอขอเริ่มที่เรื่องของตัวไอสถานการณ์โควิดก่อนละกันนะว่า
ค่ะ
จริงๆโอมิครอนเป็นที่ทราบกันทั่วไปนะครับว่าการติดเชื้อเนี่ยแล้วพูดถึงอัตราการเข้าโรงพยาบาลหรืออัตราการเสียชีวิตเนี่ยมันค่อนข้างต่ำนะครับคืออาจจะด้วยตัวเชื้อเองด้วยด้วยด้วยความว่าเรามีการฉีดวัคซีนกันเยอะมากแล้วทั้งโลกนะครับก็ปีที่ผ่านมาถือว่าเป็นปีแห่งวัคซีนแห่งโลกนะครับก็มีการฉีดกันไปทั่วโลกก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ช่วยทำให้เรา แม้กระทั่งเราจะติดเราก็จะไม่ค่อยอาการจะไม่ค่อยรุนแรงนะครับก็เป็นทั้งตัวเชื้อด้วยแต่ก็ตัวตัวตัววัคซีนด้วยนะแต่ทีนี้แม้ว่าอัตราการติดเชื้อมันมันอัตราการเสียชีวิตเนี่ยหรืออัตราการเข้าโรงพยาบาลเนี่ยมันต่ำนะครับแต่บังเอิญว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจำนวนคนติดเชื้อมันเยอะมากจริงๆนะครับอย่างฝรั่งเศสเนี่ยอย่างเห็นเลยๆฝรั่งฝรั่งเศสเอยอังกฤษเอยหรือว่าอเมริกาเอยที่เรียกว่าเป็น hotspot ของตัวโอมิครอนอยู่ณตอนนี้เนี่ย คือแม้ว่าอัตราการฉีดอัตราการเสียชีวิตเนี่ยมันจะต่ำลงไป สี่ห้า สี่ห้า เท่า จากตัวเดลต้านะครับเทียบเทียบกับ peak เดิมตอนประมาณสักเดือนเมษาอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้จำนวนคนติดเชื้อเนี่ยมันเพิ่มขึ้นจากตอน peak เก่าตอนนั้นเนี่ยไป สี่ห้า เท่าเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะต้องเป็นอะไรที่ต้องกลับมาระวังแล้วเหมือนกันคือคือณวันนี้เนี่ยทุกคนเรียกว่าออกไปใช้ชีวิตกันอย่างเต็มที่นะครับแต่แม้ว่าอัตราการเสียชีวิตอะไรต่างๆนานามันมันจะลดต่ำลงจริงเนี่ยแต่ในเมื่อจำนวนคนติดเชื้อมันเพิ่มขึ้นเนี่ยคิดว่าหลายประเทศเนี่ยเริ่มที่จะต้องกลับมามองเริ่มกลับมากังวลแล้วล่ะว่าเฮ้ยแล้วอย่างเงี้ยมันจะระบบสาธารณสุขจะเป็นอย่างไรนะครับหรือว่าแม้กระทั่งจำนวนผู้เสียชีวิตเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่าซึ่งในหลายๆประเทศเนี่ยต้องบอกว่าเราเริ่มเห็นสิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดนะครับก็คือเรื่องของคนเสียชีวิตนะครับเราเริ่มเห็นจำนวนที่ปรับเพิ่มขึ้นนะครับอย่างในสหรัฐ อย่างในฝรั่งเศสเนี่ยก็เรียกว่าเข้ามาเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันสหรัฐเนี่ยเข้าไปใกล้ๆกับพีครอบที่แล้วเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องเป็นอะไรที่ต้องระวังนะครับคืออันนี้เป็นประเด็นแรกที่เอาขึ้นมาพูดคุยกันเพราะว่าอยากให้ อยากให้เตือนว่าแม้ว่า เชื้อมันจะไม่ได้รุนแรงแล้วก็ความเสี่ยงมันจะต่ำเทียบกับตัวตัวสายพันธุ์เก่าๆนะครับแต่เราก็ยังต้องอยู่ในโหมดที่ต้องระวังอยู่นะครับกินร้อนช้อนกลางล้างมือไปไหนมาไหนใส่หน้ากากล้างด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับอันนี้ก็ช่วยได้นะครับเราคงต้องทำหน้าที่ของเรานะครับในส่วนของเราก็ต้องระวังเนื้อระวังตัวของเราด้วยนะครับ
แล้วก็ต้องอย่าลืมว่าผลกระทบระยะยาวของเขาเองก็ยังไม่ได้มีการ มีข้อมูลเพียงพอที่จะบอกให้เราว่าการติดแล้วมันจะติดแล้วหายแล้วเป็นยังไงต่อ อันนี้ก็ยังเป็นข้อมูลที่แบบทุกคนยังต้องกังวลอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดใครมีโอกาสจริงๆก็สามารถไปฉีดวัคซีนป้องกันกันไว้ก่อนได้นะคะ เพื่อจะได้ป้องกันไม่ให้ตัวเองติดดีที่สุดนะคะอ่ะ ดอกเตอร์คะสถานการณ์โควิดเป็นแบบนี้ค่ะ แต่ว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วสิ่งที่เราเห็นอย่างชัดเจนเลยขออนุญาตเป็นเรื่องของน้ำมันก่อนดีไหมคะพอขึ้นมาแรงจริงๆ แล้วก็หลายๆคนเนี่ยมองว่าทำไมมันต้องมาแรงในช่วงนี้ฉันอยากจะไปเที่ยวด้วย ยังไงเกิดอะไรขึ้นบ้างกับสถานการณ์ของตัวน้ำมันบ้างคะดร
ครับน้ำมันก็ถือว่าปรับเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับตอนนี้ก็
ค่ะ
ขึ้นไปแตะแถวๆแปดสิบนะครับเวสต์เท็กซัสแล้วก็อาจจะย่อมาหน่อยตอนนี้เหลือเจ็ดสิบเก้ากว่าๆนะครับแต่ก็ราคาน้ำมันที่ขึ้นน้ำมันมันเป็นเหมือน cost ของตัวเศรษฐกิจนะครับ
ค่ะ
เวลาน้ำมันมันเพิ่มขึ้นเนี่ยคือโอเคละผู้ผลิตฝั่งตะวันออกกลางเนี่ยรายได้เขาเพิ่มขึ้นนะครับเขาก็จะมีการจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นแต่ตอนนี้เขาเองก็จะบินไปเที่ยวต่างประเทศก็คงไม่ได้นะครับขณะที่ต้นทุนทางเศรษฐกิจอื่นๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้ผลิตเอ่ยคนที่เดินทางเอ่ยคนที่ขับรถเอ่ยเนี่ยถือว่าเรียกว่าต้นทุนเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างมากนะครับเลยทำให้ตัวราคาน้ำมันเนี่ยการปรับเพิ่มขึ้นของราคาน้ำมันเนี่ยมันเป็นผล จริงๆถือว่าเป็นผลไม่ค่อยดีต่อตัวการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจนะครับถามว่าเอ้ยอะไรมันเกิดขึ้นนะครับแม้ว่า demand ดูเหมือนว่ายิ่งมีโอมิครอนเนี่ยไอ้ความหวังว่าเราจะเห็นเรื่องของการเดินทางระหว่างประเทศกลับมาเนี่ยดูมันจะแอบเลือนลางไปในระยะสั้นๆนี้นะครับจริงๆมันน่าจะเป็นผลลบต่อราคาน้ำมัน นะครับแต่ดูถ้าดูท่าทีของ โอเปก ที่ยังควบคุมราคาน้ำมันอยู่ได้เนี่ย เขาก็จะมีการบอกว่าจะมีการผลิตเท่าไหร่เท่าไหร่กี่แสนล้านบาร์เรลนะครับปรากฏในช่วงที่ผ่านมาแม้ว่าจะมีการตกลงแล้วไม่ได้ขยายกำลังการผลิตแต่ตัวเลขที่ผลิตออกมาเนี่ยมันกลับน้อยกว่านั้นไปอีกนะครับมันเลยเป็นเรื่อง
ค่ะ
supply ที่ยัง tighten อยู่นะครับว่า supply ยังน้อยอยู่มันก็เลยเป็นตัวที่ผลักดันราคาน้ำมันขึ้นไปนะครับและราคาน้ำมันเนี่ยหลายๆคนก็เริ่มมองไปแล้วถ้าเกิดว่าอ่าสมมุติว่าโควิดมันหายไปโอมิครอนอาจจะกดกดดันในช่วงระยะสั้นๆ สองสาม เดือนข้างหน้าเนี่ยแต่หลังจากนั้นถ้าเกิดว่าการเดินทางระหว่างประเทศมันกลับมาเนี่ยมันจะกลับมาได้ค่อนข้างเร็วเหมือนอย่างภาพอย่างที่เราเห็น shortage ในหลายๆสินค้าในปีที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะเห็นราคาน้ำมันที่อาจจะอาจ
ประเทศ ใช่
spike ขึ้นมาอีกรอบนึงก็ได้หลายคนก็อาจจะมองไปถึงระดับ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย เหรียญต่อบาร์เรลแล้วเหมือนกันนะครับซึ่งอันนี้ก็อาจจะเป็น สิ่งที่ต้องคอยคอยระวังกันคือถ้าในในโลกของการลงทุนเนี่ย เราก็จะเห็นว่าหลายๆ asset หลายๆ sector เนี่ยอาจจะได้รับประโยชน์จากราคาน้ำมันขาขึ้นนะครับจริงๆจริงๆราคาน้ำมันมันก็มี story ให้ขึ้นด้วยเพราะว่า อย่างที่เราคุยกันตลอดนะครับว่าอะไรที่ถ้าท่านดูเป็นราย sector นะครับปีนี้เราอาจจะให้ความสำคัญกับ sector ที่มีได้ผลประโยชน์จากเรื่องของสภาพคล่องน้อยลงนะครับไปให้ น้ำหนักกับ sector ที่ เป็นไปตามภาวะเศรษฐกิจที่เรายังคิดว่า แม้ว่าจะมีผลกระทบโอมิครอนระยะสั้นๆเนี่ยระยะถัดไปก็เราก็ยังคิดว่าเศรษฐกิจก็ยังน่าจะเป็นขาขึ้นนะครับงั้นน่าจะสนใจหุ้นกลุ่มพวก cyclical มากกว่าซึ่งน้ำมันจริงๆ story มันก็อยู่ในกลุ่มพวกนั้นด้วยนะครับนอกจากเรื่องของพวกดอกบงดอกเบี้ยเรื่องของ finance อะไรเงี้ยก็จะมีน้ำมันอยู่ในส่วนนั้น ในโดยน้ำมันเนี่ยเราคิดว่า story ยังพอมีน้ำมันที่ มี story ให้ขึ้นนะครับแต่ระยะสั้นๆเนี่ย น่าจะเป็นเรื่อง supply เป็นหลักนะครับแล้วก็ต้องดูถ้าเกิดว่าขึ้นเร็วไปเนี่ยแรงกดดันต่อเศรษฐกิจจะเยอะเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเราเราคิดว่าภาพให้สวยเนี่ยคงอาจจะเป็นภาพที่ทยอยขึ้นแต่แนวโน้มเราคิดว่าอาจจะยังมี upside สำหรับราคาน้ำมันอยู่นะครับ
แล้วแบบนี้ถ้าเกิดคนที่เป็นนักลงทุนอยากจะลงทุนในพวกกองทุนน้ำมันหรือว่าเทรดพวกหุ้นน้ำมันอะไรอย่างนี้นะคะดรป๊อปจะมีคำแนะนำยังไงบ้างคะสำหรับคนที่สนใจการลงทุนแบบนี้อยู่
คือถ้าเทรดในตัวกองทุนน้ำมันเลยนะครับอย่างที่เราเห็นในอดีตคือน้ำมันเนี่ยเวลาเราไปลงทุนเนี่ยมันจะเป็นลงใน futures นะครับเพราะฉะนั้นเวลาลงทุนเนี่ยมันก็จะมีลักษณะของไอ้ตอนที่มัน roll over เนี่ยมันก็จะเป็น cost ตามมานะครับซึ่งการลงทุนใน future น้ำมันเนี่ยมันมันมันดีสำหรับนักลงทุนระยะสั้นๆนะครับแต่จะไม่ค่อยเหมาะสำหรับการถือยาวๆนะครับถ้าถ้านักลงทุนที่เน้นที่จะต้องการเป็นการถือยาวๆที่จะได้ long term story ของของเรื่องหุ้น cyclical หุ้นที่ฟื้นตัวจากเรื่องของเศรษฐกิจอะไรเงี้ยเราอาจจะเน้นไปที่หุ้นเป็นเป็นตัวหุ้นมากกว่านะครับหุ้นกลุ่ม Energy อะไรเงี้ยซึ่งจะได้รับประโยชน์จากทั้งเรื่องของ ตัวตัวยอดขายที่เพิ่มขึ้นนะครับเป็นภาพระยะยาวๆซะมากกว่านะครับเป็นเรามีทั้งสองแบบนะครับทั้งที่เป็น future เป็นเป็นตัว oil นะครับหรือว่าจะเป็นตัว sector energy อันนี้ก็อาจจะแบบสำหรับที่ สไตล์การลงทุนที่แตกต่างกันนะครับ
โอ้แสดงว่าต้องเลือกให้ดีเหมือนกันนะคะ เพราะว่าจริงๆตัวน้ำมันหรือตัว commodity ต่างๆเนี่ยค่อนข้างมีความเคลื่อนไหวผันผวนอยู่แล้วด้วยนะทุกคน และยิ่งตอนนี้เราเห็นถึงการเคลื่อนไหวขึ้นมาเยอะเลยนะคะดรป๊อปแหมเดี๋ยวต้องมาตามดูกันต่อแล้วค่ะว่าประเด็นของตัวน้ำมันจะยังไงต่อนะคะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งค่ะดรที่ประกาศออกมาค่อนข้าง เรียกว่าเซอร์ไพรส์ก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็มันน้อยกว่าที่เขาคาดการณ์กันไว้สำหรับตัวเลขของเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะ ทั้งตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรที่ประกาศออกมาก็ต่ำกว่าที่เขาคาดการณ์กันไว้ ประกาศออกมาไม่ถึง สองแสน ตำแหน่ง คาดการณ์ไว้ สี่แสน กว่าตำแหน่ง รวมไปถึงเรื่องของอัตราการว่างงานที่ลงมาต่ำที่สุด สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าต่ำตั้งแต่ตอนตอนเกิดโควิดขึ้นมาเลย ตัวเลขสองอันนี้มันดูแบบเหมือนไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่นะคะดร.ป๊อป มันเกิดอะไรขึ้นคะสำหรับสองตัวเลขนี้ มองแบบมองภาพออกมาแล้วจะประเมินให้เกี่ยวกับภาพของการลงทุนยังไงต่อได้บ้างคะ
คือตัวเลขมันจะเป็นสองตัวเลขนะครับที่คุณกระแตพูดนะครับก็จะมีตัวเลขการจ้างงานกับตัวเลขอัตราการว่างงานนะครับเราอาจจะมองตัวเลขการจ้างงานเป็นลักษณะของภาพระยะสั้นๆนะครับคือถ้าดูหลายๆเดือนก่อนหน้านี้การจ้างงานมันดีมาโดยตลอดนะครับแต่ เดือนนี้เนี่ยมันมันของสหรัฐนะครับ drop ไปมากกว่าที่หลายๆคนคาดนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้มันอยู่ระดับประมาณ สี่แสน หกแสน อะไรเงี้ยมาโดยตลอดนะครับตอนนี้ตัวเลขเหลือแค่ประมาณ สองแสน คือมันก็หลายประเด็นนะครับอาจจะเป็นว่ามันเป็นช่วงเดือนธันวาด้วยนะครับช่วงเดือนธันวาคนก็อาจจะแบบว่าไม่ค่อยอยากจะทำงานละเพราะฉะนั้นการจ้างงานก็อาจจะแบบ ไม่ไม่ได้เพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะครับแล้วก็เรื่องของมันเริ่มมีการระบาดของตัวโอมิครอนเราเริ่มเห็นข่าวเกี่ยวกับโอมิครอนแล้วเห็นในฐานะของผู้ประกอบการเนี่ยก็อาจจะแบบถ้าใครอยากจะจ้างงานเพิ่มอาจจะแบบขอดูสถานการณ์ก่อนละกันนะครับขอดูสถานการณ์โอมิครอนก่อนนะครับเราคิดว่าตัวเลขการจ้างงานเนี่ยเป็นภาพระยะสั้นๆนะครับที่อาจจะเห็นตัวเลข drop ลงมานะแต่ตัวเลขที่เหมือนว่า เราให้ความสำคัญกว่าคือตัวเลขอัตราการว่างงานที่ลงมาอย่างที่คุณกระแตเรียนนะครับ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นอัตราที่ต่ำมากนะต่ำกว่าตอนก่อนโควิดด้วยนะครับทำไมตัวเลขมันต่ำอย่างนั้นนะครับต้องอย่าลืมว่าที่เราคุยกันมาตลอดเนี่ยว่าคนลาออกจากงานเป็น Great Resignation นะครับว่าลาออกจากงานไม่ทำงานละโดยเฉพาะคนขาวที่แบบ ย้ายไปอยู่เมืองรองเลยมันก็เลยไปเร่งราคาบ้านราคารถมือสองในเมืองรองนะครับเพราะฉะนั้นในเมื่อตัวฐานเนี่ยคือตัว labor เนี่ยมันต่ำลงเนี่ยมันก็เลยทำให้ตัวอัตราการว่างงานเนี่ยคือคือคือคนเดิมจะมีจะมีอัตราการว่างงานพอประมาณนะครับปรากฏว่าพอคนคนที่อยู่ในตลาดแรงงานมันน้อยลงเนี่ย มันก็เลยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้อัตราการว่างงานเนี่ยมันลดลงนะครับซึ่งเราคิดว่าการลดลงตรงนี้เนี่ยน่าจะลดต่อเนื่องได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าอย่างที่เรียนว่าฐานมันต่ำลงคนคือคนในอยู่ในตลาดมันน้อยลงนะครับ เพราะฉะนั้นในเมื่ออัตราการว่างงานมันต่ำลงอย่างนี้แล้วเนี่ย ประเด็นที่ตามมาคือหมายความว่า ถ้าดูในส่วนของตลาดแรงงานเนี่ย จากที่เราเคยคิดว่าเอ้ยตลาดมันอาจจะยังอ่อนแออยู่คนว่างงานเยอะภาพตอนนี้มันไม่ใช่แล้วอัตราการว่างงานต่ำขนาดนี้เนี่ยมันสะท้อนภาพว่าตลาดแรงงานเนี่ยค่อนข้างตึงตัว นะครับงั้นมันก็เลยไปสะท้อนภาพที่เฟดบอกว่าสะท้อนต่อไปภาพของเฟดเหมือนกันว่าที่เฟดบอกว่าเตรียมที่จะขึ้นดอกเบี้ยแล้วเร่งที่ขึ้นดอกเบี้ยแล้วมันเป็นภาพอย่างนั้นจริงว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยมันค่อนข้างดีมากนะครับแล้วก็ตัวอัตราการว่างงานของสหรัฐเนี่ย มันค่อนข้างตึงตัวแล้วเพราะฉะนั้นในเมื่อเงินเฟ้อก็สูงตลาดแรงงานก็ตึงตัวเพราะฉะนั้นมันมันเฟดก็เหมือนถูกมัดมือชกนะครับว่าก็คงทำได้อย่างเดียวว่าต้องเร่งขึ้นดอกเบี้ยแล้วเหมือนกันนะครับ
อืมแบบนี้มันจะสะสะท้อนไปจนถึงการประเมินการประชุมของเฟดในปลายเดือนนี้ด้วยหรือเปล่าคะดรมันจะมีเซอร์ไพรส์อะไรตลาดอีกขึ้นมาหรือเปล่าคะ
ใช่เพราะว่าจริงๆเซอร์ไพรส์มันจะมีออกมาต่อเนื่องเหมือนกันนะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับอย่างอย่างอย่างการประชุมรอบครั้งที่แล้วเนี่ยตอนปลายปีที่แล้วเนี่ยเฟดก็มีการปรับมุมมองนะครับแต่นี้อาจจะไม่ได้เซอร์ไพรส์เท่าไหร่ว่ามีการปรับมุมมองที่เดิมอาจจะเคยบอกว่าขึ้นสองครั้งเป็นขึ้นสามครั้งนะครับอันนี้ก็ก็แต่จริงๆตลาดก็ price in ไปตั้งแต่ก่อนหน้านั้นละและอย่างในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการประกาศรายงานการประชุมเฟดของรอบเมื่อสิ้นเดือนที่แล้วนะครับก็เป็นตัว minute ของเฟดเนี่ย ที่อาจจะแอบเซอร์ไพรส์อันนึงคือไม่ใช่มุมมองเรื่องดอกเบี้ยนะครับว่าอาจจะเป็นมุมมองเรื่องของการทำการลดขนาดงบดุลนะครับคือ
อืม
อันนี้มันมันเป็นอะไรที่ใช่อาจจะแอบเซอร์ไพรส์เหมือนกันเพราะว่าดอกเบี้ยเนี่ยเฟดออกมาบอกแล้วว่าอาจจะมีการขึ้นสามครั้งในปีนี้นะ
ดีค่ะ ค่ะ
คนก็เริ่มมองเอ้ยถ้าจะขึ้นสามครั้งอาจจะขึ้นได้เร็วตั้งแต่ประมาณสักเดือนสามนะครับเพราะว่าตัว คิว อี เนี่ยที่กำลังลดลดกันอยู่เนี่ยน่าจะสิ้นสุดประมาณเดือนสาม
ค่ะ
เดิมคนอาจจะคิดว่าเอ้ยเดือนสามยังไม่ขึ้นแล้วค่อยไปขึ้นเดือนหก ก็จะขึ้นสักสามครั้งไปไปมาๆเอ้ยเดือนสามอาจจะเปิดรูมให้เฟดขึ้นดอกเบี้ยได้นะ ถ้าถ้าขึ้นได้ตั้งแต่เดือนสามเนี่ยมันก็มีโอกาสเหมือนกันนะที่จะเฟดขึ้นสี่ครั้งในในปีนี้ไม่ใช่แค่สามครั้ง นะครับแล้วก็เฟดมีการอย่างที่เรียนว่าใน minute ที่ผ่านมาเนี่ยมีการพูดด้วยซ้ำว่าอาจจะต้องคุยกันถึงเรื่องการลดขนาดงบดุลหรือ quantitative tightening นะครับเป็น คิว ที หลังจากที่มีการขึ้นดอกเบี้ยเพราะฉะนั้นโอกาสที่ คิว ที จะมาเร็วกว่าที่หลายๆคนคาดเนี่ย ก็เหมือนว่าเฟดก็เริ่ม hint แล้วเหมือนกันจากตัว minute ที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นแนวโน้มถ้าพูดถึงแนวโน้มท่าทีของเฟดเนี่ยปีนี้น่าจะเป็นแนวโน้มที่ hawkish มากขึ้นค่อนข้างชัดเจนนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นจุดที่ต้องระวังเหมือนกันนะครับ
อืมจริงๆเปิดต้นปีมาตอนแรกที่เราคุยกันไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะดูแบบตลาดสดใสกันมาเลยนะคะดูประเด็นต่างๆก็น่าจะเอื้อให้ภาพของการลงทุนเนี่ยมันโตต่อได้แต่พอเจอแบบประเด็นหลังจากที่ผ่านไปแล้วเนี่ยเข้าใจว่าปีนี้ก็น่าจะเป็นอีกปีหนึ่งเหมือนกันนะคะดรป๊อปที่ทำให้นักลงทุนเองต้องติดตามการลงทุนอย่างใกล้ชิดมากๆเลยแหละยังไงก็ติดตามพวกเรากันได้นะคะส่วนที่เราคุยกันมาทั้งหมดค่ะดรป๊อปถ้าเกิดประเมินออกมาแล้วค่ะจะมีคำแนะนำในด้านของการลงทุนให้กับนักลงทุนยังไงบ้างรวมไปถึงคำแนะนำในการจัดสินทรัพย์ทำ asset allocation ยังไงดีคะ
คือยังคล้ายๆเดิมนะครับคือเวลาเราจัด asset allocation เนี่ยเราก็จะเปรียบเทียบกับ asset ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตราสารหนี้ตราสารทุนหรือว่า พวก alternative นะครับสินทรัพย์ทางเลือกนะครับคือในปีนี้เนี่ยต้องบอกว่าอย่างที่เรียนว่าเรามองว่าเฟดเนี่ยเป็นแนวโน้ม hawkish นะครับดอกเบี้ยขาขึ้นอันนี้เรียกว่าตลาดค่อนข้าง รับรู้อยู่แล้วนะครับก็อาจจะมีจุดที่ต้องระวังก็คือเรื่อง tightening เนี่ยที่อาจจะมาเร็วกว่าที่ที่หลายๆคนคาดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าภาพรวมๆเนี่ยดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ยตราสารหนี้เนี่ยเราคิดว่ายัง perform ไม่ค่อยดีนะครับแต่ปีนี้อาจจะดูดีกว่าปีที่แล้วเพราะว่าดอกเบี้ยที่เริ่มต้นเนี่ยมันดูดีกว่าปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วเนี่ยดอกเบี้ยตอนเริ่มต้นปีเนี่ยมันต่ำมากนะครับแล้วก็เป็นดอกเบี้ยขาขึ้นด้วยนะครับงั้นปีที่แล้วเนี่ยตราสารหนี้ถือว่าค่อนข้างเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยกันเลยทีเดียวนะครับปีนี้ก็เราถ้าภาพตราสารหนี้เนี่ยเราคิดว่าถ้าเทียบกับภาพเฉลี่ยในอดีตเนี่ยก็ยังเหนื่อยอยู่นะครับแต่จะไม่ได้เหนื่อยมากเหมือนปีที่แล้วนะครับในส่วนของหุ้นเนี่ยเราก็ยังให้น้ำหนักมากกว่าปกตินะครับก็คือตราสารหนี้อาจจะลงทุนน้อยหน่อยนะครับแต่ก็เพิ่มน้ำหนักในตราสารหุ้นเพิ่มขึ้นหน่อยนะครับแต่ตราสารตราสารทุนที่เราให้ความสำคัญเนี่ย คงให้ความสำคัญกับเรื่องพวกที่ได้ประโยชน์จากเรื่องของสภาพคล่อง น้อยลงไปเยอะนะครับเพราะว่าเรื่องของแนวโน้มของเฟดที่ที่ท่าทีที่ดูแนวโน้มที่จะ hawkish มากขึ้นเนี่ยเราคงเน้นเรื่องของหุ้นที่ได้ประโยชน์จากดอกดอกเบี้ยขาขึ้น นะครับหรือภาพเศรษฐกิจที่ยังคิดว่าเป็นขาขึ้นอยู่เนี่ยหุ้นที่เป็นเรียกว่าเป็น cyclical นะครับอันนี้อาจจะเป็นหุ้นที่น่าสนใจกว่านะครับส่วนเรื่องของสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยก็อย่างที่เรียนนะครับว่าอาจจะต้องดูเป็นรายรายตัวเหมือนกันนะครับเพราะแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีจะมีน้ำหนักที่มี story ที่ต่างกันไปนะครับ
อืมดร.ป๊อปค่ะแล้วสัปดาห์นี้มีอะไรที่ต้องติดตามต่อไหมคะ
คือถ้าดูอีเวนต์เหมือนสัปดาห์นี้ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับอาจจะมีอย่างที่คุณกระแตเกริ่นๆไว้เมื่อกี้นะครับก็คือเรื่องของเฟดที่จะประชุมกันช่วงช่วงประมาณสักสิ้นเดือนนะครับก็สัปดาห์สุดท้ายของเดือนนะครับแต่ในสัปดาห์นี้ก็น่าจะมีพวกตัวเลข
ค่ะ
inflation นะครับเป็นตัวเลขเศรษฐกิจนะครับซึ่งตอนนี้อย่างที่คุณกระแตเรียนนะครับก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเหมือนกันเพราะว่า inflation ณวันนี้เนี่ยก็อยู่ในระดับที่สูงนะครับเราคิดว่า inflation เนี่ยน่าจะมีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นด้วยซ้ำนะครับในช่วงที่จะประกาศออกมาเนี่ยเพราะว่าเราเริ่มเห็น story เรื่องของราคาน้ำมันที่เพิ่มขึ้นนะครับ commodity หลายหลายประเภทที่เพิ่มขึ้นเลยไหมแม้กระทั่งในประเทศไทยเนี่ยที่เราเห็นราคาพวกราคาหมูราคาไก่ราคาไข่ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็เป็นสนับสนุนเรื่องของ inflation ที่เป็นขาขึ้นแต่เราคิดว่าตัว inflation เนี่ย น่าจะขึ้นต่อแต่แต่ไม่ได้ขึ้นมากแล้วก็เราคิดว่าน่าจะใกล้ peak แล้วเหมือนกันนะครับเราคิดว่าประมาณไตรมาสสองเนี่ยแนวโน้มน่าจะลดลงแต่ถ้าเกิดว่าข่าวมาว่า inflation เป็นขาขึ้นเนี่ยมันก็คงอาจจะเป็นตัวที่เข้ามากดดันสร้างแรงผันผวนให้กับตลาดได้เหมือนกันในช่วงสัปดาห์นี้นะครับ
เอ๊ะดร.ป๊อปค่ะเงินเฟ้อมันเริ่มเร่งตัวขึ้นมาตั้งแต่ช่วงไหนนะคะ ไตรมาสสองแล้วค่ะ
จริงๆปีที่แล้วน่าจะประมาณนั้นนะครับช่วงไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองเพราะว่าไตรมาสหนึ่งปีที่แล้วเนี่ยเราคุยคุยในระดับว่าใครจะได้วัคซีนบ้างพอพอเริ่มมีการแจกจ่ายวัคซีนที่มากเพียงพอนะครับเราก็เห็นเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวได้ค่อนข้างเร็วในช่วงไตรมาสสองก็น่าจะเป็นช่วงนั้นนะครับที่เห็นตัวเลขเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นเราเราเลยมองว่าไตรมาสสองปีนี้เนี่ยตัวเลขน่าจะลดลงนะครับแต่จะลดลง ลดลงอ่ะแนวโน้มลดลงค่อนข้างชัดเจนแต่ลดลงแล้วเหลือเท่าไหร่เนี่ยเราคิดว่ายังเหลือมากกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ที่หลายๆคนคาดหวังว่าเป็นอัตราเงินเฟ้อระยะยาวซึ่งภาพอย่างนั้นเนี่ยก็จะเป็นภาพที่ยังต้องระวังท่าทีของธนาคารกลางต่างๆอยู่เหมือนกันนะครับ
โอเคค่ะ ชัดเจน เดี๋ยวยังไงมาตามกันต่อนะคะ ในสัปดาห์หน้าว่าที่เราประเมินกันไว้มีตัวไหนหรือว่าตัวเลขเงินเฟ้ออะไรออกมาแล้วมันจะทำให้เกิดความเซอร์ไพรส์ขึ้นมาหรือเปล่า หรือว่าภาพของการลงทุนจะเปลี่ยนไปไหมนะคะ แต่ว่าสำหรับสัปดาห์นี้ยังไงที่ฟังกันมาทั้งหมดค่ะ การทำ asset allocation ยังสำคัญนะคะ หากใครต้องการหรือว่าสนใจในเรื่องของการทำ asset allocation ในการลงทุนต่างๆค่ะ ก็สามารถสอบถามมายังบลจ.กรุงไทยได้นะคะ แต่สำหรับวันนี้ค่ะ แต่ละก็ดรป๊อปต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนมากๆเลยนะคะ มีส่งมาบอกว่าเสียงชัดเจนด้วยขอบคุณมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวไว้ไงเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ